สวัสดีครับสมาชิกทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เรามีของมาใหม่ ของมาเล่นใหม่กัน อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ค่อยๆเปิด ต้นไม่ต่อ ว้าว ใครรู้บ้าง ไม่สว่างไม่สว่าง มืด ก็ดูดี ฝรั่งพันธุ์ใหม่ของเรานะครับเพิ่งสั่งมาใหม่ๆเลย หงจ้วนสือ จากสวน โรสบูการ์เด้นนะครับทดลองสั่งเจ้านี้ ครั้งแรก ก็ดูสภาพต้นก็สวยงามดี มีโรคนิดหน่อย มีลา เอ้ยไม่ใช่เพี้ยแป้ง ไม่ใช่ลาดำๆสั่งมาทดลองสี่ต้น ก็เป็นต้นเสียบยอดนะครับ สวยงามอยู่ใช้ได้ใช้ได้ เห็นตำแหน่งการเสียบยอดอยู่ เสียบยอดเสียบยอด เขาบอกว่าต้นตอเป็นฝรั่ง ขี้นก แล้วก็เอายอดหงจ้วนหงจ้วนสือมาเสียบ ก็น่าดู ก็งามดี พอใช้ได้เดี๋ยวเราจะลองทดลองกันดูว่าเราจะ ทำ ออกมาแล้วได้ผลผลิตดี เหมือนที่เราศึกษามาหรือเปล่า หงจ้วนสือเป็นพันธุ์ที่ ถือว่าเด็ดนะครับถ้าเกิดใครเคย กินหงเป่าสือ ซึ่งมีความอร่อย ที่สุดณตอนนี้นะครับในบรรดาฝรั่งหงจ้วนสือหงเป่าสือจะอร่อยสุด หงจ้วนสือจะเป็นตัวรองลงมานะครับแต่ข้อดี ข้อเสียของหงเป่าสือก่อน คือโตช้าออกลูก ออกลูกยากติดผลยากนะครับทำให้เกษตรกร ไม่สามารถที่จะทำเป็นการค้าได้นะครับ มันจะ ออกลูกไม่ทันขายว่างั้นเถอะนะครับ ถ้าเกิด เราต้องการที่จะมี ผลไม้ไว้ขายตลอดเรื่อยๆเราต้องหาพันธุ์ที่อร่อยแล้วก็ออกลูกตลอดนะครับ ออกลูกดีแล้วก็ ต้นไม่โทรมสามารถอยู่กับเราได้นานๆ ก็ทำให้เรามีผลผลิตไว้ขายได้ตลอดเวลานะครับ ก็จะทำให้เรา ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจด้านผลไม้ แล้วก็อาจจะขยาย กิ่งพันธุ์ขยายอะไรเพื่อทำการขายต่อได้ นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นพันธุ์หนึ่งที่มาแก้หงเป่าสือ นะครับ รสชาติอาจจะเป็นรองหงเป่าสือนะครับ แต่ก็ไม่ได้รองมากนะครับ รสชาติยังอร่อย เนื้อฟูหวาน เห็นเขาพูดกันนะครับสำหรับคนที่เคยปลูกแล้วเขาบอกหวานตั้งแต่ลูกอ่อนเลย ลูกยังไม่ทันแก่ก็หวานแล้ว แล้วก็ยิ่งยิ่งเพิ่มความหวานขึ้นเรื่อยๆจนถึงผลแก่ ผลสุกก็ยังยิ่งหวานมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นพันธุ์นี้น่าเป็นที่น่าสนใจหลายๆท่านก็คงพอจะมีความรู้บ้างถ้าคนที่ปลูกฝรั่ง เพราะฉะนั้นเราแนะนำให้นำมาลงที่สวน นี่ว่าเราจะไปหาต้นพันธุ์ที่ไหนเราก็ต้องหาที่เรามั่นใจนะครับว่าเขาสามารถที่จะ เอาของแท้มาขายไม่ใช่ไปโดนเขาหลอกเพราะฉะนั้นก็ควรจะ ศึกษานิดนึงสำหรับชื่อเสียงของสวนที่เราจะไปซื้อนะครับอย่างผมนี่ผมก็ต้องยังต้องวัดดวงอยู่ แต่ว่า ดูจากสภาพแล้วก็คงน่าจะใช้ได้นะครับ น่าจะเติบโตได้นะครับ ไปดูในเพจดูในเฟซลองเช็คดูแล้วเขาก็อยู่ใน คุณสมบัติที่ดีของ แม่ค้าขายต้นพันธุ์นะครับก็เลยลองสั่งมาทดลองดู ก็เดี๋ยวเราพักต้นเขาไว้สักอาทิตย์หนึ่ง แล้วเราค่อยนำลงเข่งนะครับเพราะที่บ้านเราที่น้อยเราจะปลูกในเข่งแบบนี้ เหมือนมะนาวเนี่ยเราจะลงเข่งหมดเลยแต่เราจะใช้เข่งใหญ่สักเบอร์สอง เบอร์สองเบอร์สามจะดีนะครับเพราะว่าเขามีโครงสร้างใหญ่ เราก็ควรจะใช้เข่งที่มันใหญ่หน่อยไม่ใช่ไปเอาเข่งใบเล็กๆมาใส่มันก็จะ ไม่ได้ผลผลิตนะครับ อย่างมะนาวเนี่ยเข่งเบอร์หกยังปลูกได้เลยเนี่ย เข่งเล็กนะครับเห็นไหมเข่งเล็กอันนี้เข่งใหญ่ มะนาวนี่มันสามารถจะออกได้แต่เขาก็จะออกผลน้อยถ้าเข่งมันเล็กพื้นที่การหากินอาหารการกินเขามีน้อย เขาออกลูกก็จะออกน้อยไม่เยอะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราขยายขึ้นมาเป็นเข่งใหญ่ๆเขาก็สามารถที่จะออกลูกออกเต้าให้เราได้เยอะ ก็ถ้าท่านใด ปลูกอยู่ ก็ ลองขยายดูให้เข่งมันใหญ่ขึ้นนะครับเราก็จะได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น ครับฝรั่งก็เหมือนกันเขาก็ทรงโครงสร้างเขาก็ต้นใหญ่ ก็ ต้องใช้เข่งที่มันเบอร์ใหญ่หน่อยเพื่อที่จะให้เขา เติบโตได้อย่างเต็มที่แล้วก็ทำให้เรามีผลผลิต พอที่จะขาย พันธุ์นี้นะครับ ข้อดีของเขาหนึ่งคือรสชาติดีนะครับ เนื้อหวานกรอบ นะครับ ไม่แข็งกระด้างนะครับ ไม่หยาบ แล้วก็ออกลูก ดกนะครับ เขาสามารถออกลูกภายในต้นเล็กๆเนี่ย สามารถออกได้เป็นสิบสิบลูกเลย ถ้าเราเป็นเจ้าของต้นก็ควรจะไว้สักกิ่งละลูกถึงถึงสองลูกไม่เกินนะครับ นอกนั้นควรจะเด็ดทิ้งให้หมดเลย เขาออกมาเป็นพวงเลยพวงหนึ่งก็ประมาณเกือบสิบ นะอย่างน้อยก็ห้าหกลูก เพราะฉะนั้นเราเด็ดที่เหลือสักสองลูก แล้วก็เอาทิ้งให้เขาโต ก็จะได้ ฝรั่งกินนะครับ แล้วก็ปุ๋ยในการใส่เราก็พยายาม จัดให้เขาดีๆ ให้ตามระยะตามเวลานะครับ อย่าไปปล่อยเขา เขาจะได้เจริญเติบโต แล้วก็ให้ผลผลิตดีๆ ต้น ต้นเขาจะไม่โทรมนะครับ เขาจะแข็งแรง สามารถอยู่ได้กับเราได้นานๆ ก็สำหรับปุ๋ยที่จะใส่นะครับ อย่างต้นเล็กๆอย่างนี้นะครับ หกเดือนแรกที่เราจะเลี้ยงเขาเนี่ย ก็ควรจะใส่สูตรหน้าเยอะๆนะครับ เพื่อให้เขาบำรุงต้นบำรุงใบก็อย่างเช่นที่ผมใช้ก็คือยี่ห้าเจ็ดเจ็ด นะครับ เป็นสูตรปุ๋ยสำหรับทุกชนิดเลยมะนงมะนาวเนี่ย ถ้ายังไม่ถึงระยะเวลาที่เขาจะออกลูกออกเต้าเนี่ย เราควรจะใช้ตัวหน้าเยอะหน่อย ไนโตรเจนสูงหน่อย ก็คือสูตรยี่ห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ ตัวกลางกับตัวหลังยังไม่ต้องใช้เยอะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ให้เขาออกลูกออกเต้านะครับ ก็พอครบผ่านหกเดือนไปแล้ว ฝรั่งนี่เป็นต้นไม้ที่ แปดเดือนก็สามารถที่จะออกลูกแล้วนะครับ ไม่เกินหกเดือนไปแล้วก็เริ่มที่จะ ออกลูกออกเต้าแล้วหกเดือนนะครับ พอหกเดือนเข้าเดือนที่เจ็ดที่แปดถ้าเกิดเขาออกดอกออกอะไรอ่ะเราก็ต้องเปลี่ยนปุ๋ยนะครับ จากยี่ห้าเจ็ดเจ็ดเป็น แปดยี่สี่ยี่สี่ นะครับ ก็ได้นะครับ หรือถ้าใครจะใช้แบบผมเลย ซึ่งผมใช้ แบบรวบรัดไปเลย ผมจะไปเร่งที่ผลเลย ผมจะใช้ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนะครับ ซึ่งเราจะไม่เน้นเติบโตและไม่เน้นให้เขาแตกยอดนะครับ เพราะเราจะเอาไนโตรเจนออกให้เหลือน้อยเหลือสิบสามพอนะครับ ตอนแรกเรายี่ห้า ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดเราก็เปลี่ยนมาเป็นตัวหน้าน้อยคือสิบสาม สิบสามแล้วก็ยี่สิบเอ็ดเราจะไปเน้นที่ตัวหลังตัวหลังก็คือจะบำรุงเกี่ยวกับ ผลนะครับ แล้วก็รสชาตินะครับ รสชาติของความหวานแล้วก็ผล ดอกผลของต้นไม้อ่าแบบผมอย่างนี้ แล้วเราก็จะ ใช้อย่างนี้ไปประมาณทั้งหนึ่งปีนะครับ พอฝรั่งอายุได้หนึ่งปี เราควรตัดแต่งกิ่งทำสาวเขานะครับ ทำสาวเขา ไป แล้วก็กลับมาใช้สูตรยี่ห้าเจ็ดเจ็ดใหม่นะครับบำรุงไปเรื่อยๆ จนเขาเริ่ม ออกดอก ออกลูกอีกครั้งหนึ่งเราก็เปลี่ยนมาใช้ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนะครับก็วนวนไปเรื่อยๆอย่างนี้ปีละครั้งปีละครั้งวนไปนะครับ เราก็จะได้ผลไม้ที่มีความสมบูรณ์มีมีต้นที่สมบูรณ์แล้วก็มีลูกให้เราได้เก็บกินได้เก็บขาย ยาวๆไปเลยนะครับอันนี้เราก็มารอดูกันไป ทดลองทดลองกันไปว่าผล ที่เราศึกษามาที่เรา ค้นคว้ามาก็จะได้ อย่างที่เรา ตั้งใจไว้ไหม สำหรับคลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับใครท่านใดสนใจก็ อยากได้ความรู้ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผมก็พอมีความรู้อยู่บ้างเล็กน้อยเพราะศึกษาเกี่ยวกับฝรั่งมา ก็เยอะพอสมควรนะครับก็ พยายามเลือกหลายสายพันธุ์ที่ปลูกไว้ก็ออกลูกบ้างไม่ออกลูกบ้างก็ไม่ได้อะไรเลยรสชาติดีแต่ออกลูกยากอย่างเงี้ยเราก็ไม่เอา โค่นทิ้งไป เอาแต่ที่ดีๆไว้นะครับแล้วเราจะได้ มีของอร่อยกิน มีไว้ขายได้ด้วยนะครับในบ้านนึงเนี่ยฝรั่งนี่ใช้พื้นที่เล็กนิดเดียวก็สามารถจะ ปลูกได้เป็นสิบต้นนะครับสามารถปลูกขายอย่างหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยมีพื้นที่สักห้าสิบตารางวา ปลูกสักสิบต้น นะครับข้างๆรั้วบ้านเนี่ยปลูกสักสิบต้นใส่เข่งแบบผมนี่แหละไม่ต้องไปลงดินนะครับบ้านที่เป็นปูนบ้านที่ไม่มีพื้นที่ สิบต้นก็สามารถทำเงินให้เราได้แล้วนะครับ พอถึงช่วงที่เขาออกเขาออกดอกเขาออกลูก ปีหนึ่งนี่ออก ทั้งปีเลยถ้าเราทำเป็นนะครับอันนี้แต่ละคนต้องไปศึกษาเอาหรือถ้าอยากรู้ว่าเทคนิคทำไงให้เขาออกทั้งปีก็ ติดต่อผมมาได้นะครับ ฝรั่งเนี่ย สามารถออกเป็นรอบได้รอบละสี่เดือนสี่เดือนออกครั้งสี่เดือนออกครั้งระหว่างนั้นเราก็สามารถจะเก็บไปได้เรื่อยๆนะฮะเราก็ได้กินได้ขายทั้งปีนะครับโอเคใครอยากได้ความรู้ก็ติดต่อมาสอบถามได้นะครับแล้วก็ แบ่งปันความรู้กันนะครับส่วนต้นหรือกิ่งพันธุ์เนี่ยผมคงยังไม่ได้ทำเพราะว่าเพิ่งจะเอาพันธุ์นี้ที่ดีที่ดีที่สุดของผมนะที่ผมตัดสินใจว่าเลือกมาปลูกเนี่ย ดีที่สุดแล้วนะครับ ถ้าดีกว่านี้ก็มีหงเป่าสือซึ่ง ผมก็ ไม่ชอบนะครับเพราะออกลูกน้อยไม่พอกินไม่พอขาย ปลูก บางทีปีหนึ่งแทบไม่ได้กินเลยนะครับกินได้แค่ สองรอบเงี้ยมัน มันเราก็ต้องมานั่งประคบประหงมไม่ได้ ไม่ได้ขายไม่ได้กินนะครับก็เอาแค่นี้ก่อนสนใจก็ติดต่อนะครับถ้าเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับศูนย์ แปด หก สาม ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า สามนะครับ ตลาดหนองมน บางแสนชลบุรีนะครับ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆก็สามารถแวะมาคุยมาปรึกษามาดูมาชมกันได้นะครับ เอารอบนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามีอะไรดีๆแล้วเราก็จะมาบอกให้ความรู้กันอีกนะครับ สวัสดีครับทุกคนแล้วมีอะไรก็สอบถามมาครับ